แต่ต้องลงเล่นนะครับเอาเกมเริ่มมาดู เก้าสิบ นาที ของคู่นี้เจ้าถิ่นบุกจากซ้ายไปขวานะครับ ให้โอ้โหสินไม่ว่าอะไรครับไม่ว่าอย่างนี้สารัต สารัตได้ช่องแล้วก้มหน้าสั้น ไม่ตรงกรอบครับ
ดูเป็นช่วงราวๆสิบนาทีที่ ชัยนาทเริ่มจะมีความสับสนในเกมรับเหมือนกันไปถอยหมดครับโอ้โห พอถอยแล้วเกือบโดนสารัตเล่นงานนะครับ ข้ามคานไปนิดเดียวก็ขาของสารัตอ้าวมีเหลืองครับ
ราชพลซ้ายทะลุช่องใช้ความเร็วของเวสซี่อเล็ก เอาจะมาจิ้มยังไม่พ้นนะครับยังไม่พ้นอันตราย ยังเก็บได้ที่มิก้ามิก้าเมอร์ซี่มีพื้นที่มันจงแล้วติดขากวินโอ้จะไม่พ้นไม่พ้นดาบสองแต่ก็โดนเคลียร์ทิ้งโดยสุพร สุพร วางยาวข้างหน้ามาแล้วครีตันโฉบดูดได้ดูดมือชิปชิปข้ามศีรษะโอ้โห
เยือนครับโอ้โหบอลยาวๆจากสุพรเป็นนักกาตาโพแล้วคลีตันดูดนิ่มเลยนะครับ ดูครับคลีตันชี้ขอขยับแล้วครับไปที่ว่างแล้วมาตามนัดดูคลีตันดูดครับ เกือบโดนเล่นงานครับทิ้งเส้นมาไกลครับวรลบแซ่จิ๋วดูดปั๊บคลีตันเหลือบแต่บอลมันแรงครับโอ้โห มาเพิ่งจะได้ออกหมัดครั้งแรกครับทีมเยือนเกือบได้เรื่องเหมือนกัน
ซ้ายมีพื้นที่ที่ทิติพันธ์สุยาอ้อมหลังข้างในมีช่อง ให้มาที่สารัตแต่บอลแรกอ่ายังได้ยังคลองได้ของทิติพันธ์พ่วงจันทร์โอ้โห
บอลข้ามคานไปเยอะ ดูครับฝากเพื่อนแล้วเข้าในนะครับฝากแล้วขยับเข้าธิติพันธ์ แล้วบอลทะลักมาพอดีแล้วดูธิติพันธ์ลุยครับแต่งโยกขวานิดเดียวครับโยกหาช่องครับ โยกหนีสมภพนิลวงศ์เลยครับ เดี๋ยวบอลข้ามคาน
ยอดรักอ่าครับมีอเล็กทำทางให้ให้อเล็กและยอดรักทำทางกระชากเข้าในขวาในขวาของอเล็กซ์เวสลีย์แล้วครับกวินโดนซับโอ้โหมิก้าเบอร์ซี่ กวินบินปัดกระชอกออกมา
โอ้โหซ้ำไม่ถนัดมีตัวเบียดอยู่ครับ โอ้โห มาเป็นชุดครับชัยนาทดูครับซัดตรงนี้กวินปัดทิ้งออกมาแล้วมิก้าเมอร์ซี่แซงแล้วครับแต่ไม่โดนเบียดจากด้านหลังแล้วยิงไม่ถนัด บอลหลุดไปเองครับขวาของมิก้าเมอร์ซี่
มาซ้ำแบบแกว่งๆนะครับเลยแต่คุมที่ทางบอลไม่ได้ขวางไปธีรศิลป์ช้าไปหน่อยช้าเสร็จแรกแล้วทิพย์จะสวนปัจจุบันจะสวนของทาง สมเจตให้ให้มิก้าเมอร์ซี่มิก้าครับดูว่ามีด่านเดียวดูว่าใจของมิก้าโอ้โหโดนเหมือนจะโดนสามเหลี่ยมนะครับ
ครับ
ลูกนี้โอ้โห
น่าเครียดน่าดูครับดรากันทาเลดิชดูครับเกมสวนขึ้นมาทางซ้ายนี่คือดึงตัวประกบ แล้วคิมก็ไม่ได้พรวดนะครับคือคิมก็พยายามจะวิ่งแบบประคองประคองคือบังคับให้ตัวมิก้าถ้าส่องก็ต้องส่องระยะไกลครับ
ครับ
ก้มหน้าซัดสามเหลี่ยมเหลี่ยมนอกครับ หนแล้วหนเล่าแต่ยังไม่มีประตูครับของทางชัยนาทฮอร์นบิล
ก็ครบหนึ่งนาทีแล้วครับจบครึ่งแรกในจังหวะนี้
ครับเกมเสมอกันศูนย์ศูนย์
จังหวะสองเป็นรัชพลที่แก้ไขได้ให้ยอดรัก ชนะเดินหน้าต่อ เวสซี่เล็กต่อส้นให้ยอดรักหาครับ ถึงเส้นหลังถึงแล้วปัดปัดพุ่งพุ่งพุ่งตัวไม่ผ่านเทียบแต่ว่าจังหวะทำโค้งโอ้โหโค้งของอเล็ก
ว่าคือเปิดหน้าเท้ากะให้บอลโค้ง สวบใส่สามเหลี่ยมเสาไกลเลยนะครับโอ้เอียงมาแล้วครับ ดูครับ บอลมันพุ่งเป็นเส้นตรงเลยครับไม่โค้งให้ครับ ว่าดูอเล็กซ์เนี่ยครับ เนี่ยครับบอลมันมามันมาแนวตรงอย่างเดียวไม่ได้โค้งฮุกซ้ายครับ ออกหมัดก่อนอีกแล้วครับครึ่งหลังของชัยนาท
จังหวะที่ผู้ตัดสินควักไปเหลืองจะผิดคนนะครับที่เราเราเข้าใจจังหวะปิดคิดตรงนี้ก่อนของทางโอ้โหเกือบจะขึ้นนำกันแต่ว่า
ครับ
super save แล้วครับ
ครับเดี๋ยวตรงนี้เรายืนยันก่อนนะครับเพื่อความไม่สับสนในช่วงการออกสตาร์ทครึ่งหลังนะครับใบเหลืองที่มีติดตัวมาตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกเป็นของยอดรักนาเมืองรักนะครับแต่จากกราฟิกที่ขึ้นขึ้นมาเนี่ยเป็นขึ้นสมเจตสัตบุตรจริงๆสมเจตไม่โดนนะครับ
ครับ ครับ
ก็ก็มีหน้าแล้วเราก็เข้าใจว่าถึงว่าครับแกใจถึง
ถึงว่า ถึงว่ากล้าเข้าอย่างนั้น เอาละครับ เกมเดินต่อดีกว่าครับบอลตักได้ของทางชนะไหลทะลุให้มาที่ธีรศิลป์แดงดา โอ้โห โอ้โห
เป็นโอกาส น่าจะเป็นโอกาสลุ้นจบสกอร์แทบจะครั้งแรกและครั้งเดียวของธีรศิลป์ในเกมนี้ครับโอ้โหซัดแบบ ว่าตามตำราเลยครับเล็งโคนเสาครับ ใส่โคนเสาไกลครับเมืองทองนำหนึ่งศูนย์นะครับจากประตูของธีรศิลป์แดงดาครับ
โอ้โห
ขวาของธีรศิลป์ครับ ก่อนหน้านี้ชัยนาทมีโอกาสเยอะกว่าครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ว่าจบไม่ได้ครับ
ครับ
พอจบไม่ได้ดูธีรศิลป์ครับฉีกตัวมาหาที่ว่างด้านขวาครับชี้ขอแล้วเพื่อนให้
สารัต
สารัตเป็นคนให้ครับ
ครับ
สายตาโคมาแล้วธีรศิลป์ใส่ครับ โคนเสาไกลขนาดนั้นวันลบไปยังไงก็ไปไม่ถึงครับดูครับ ลูกยิงแบบนี้ธีรศิลป์ยิงเก่งมากครับ หนึ่งศูนย์ครับทีมเยือนบุกมานำ
ก็เป็นว่ามีประตูทุกคู่แล้ว
ครับ คู่ สิบเก้านาฬิกาชลบุรีก็บุกไปนำแบงคอก หนึ่งศูนย์ นะครับ
ปาร์คจุงซู ปาร์คไหลออกซ้าย ที่เวสซี่เล็กลักษณะดึงให้เลยครับเวสซี่ช่องในช่องของเวสซี่เล็กปั่นบอลเหมือนก็ปลิ้นหลังเท้าซ้ายหนีกรอบออกไปนะครับ
ดูครับตัดในแล้วยิงครึ่งแรกก็มีโอกาสได้ได้ทำแบบนี้ครับบอลโค้งของเจ้าตัวแต่ลูกนี้ ซัดหลังเท้าแล้วบอลโค้งหลุดเสาไกลครับขวาของอเล็กซ์
ลูกเตะมุมหาครับดูลักษณะไปทางเสาสองโชบมาลงพื้นแล้วโอ้โห
นี่ลอยมาแบบได้ใส่คนเดียวเลยครับสมภพนิลวงศ์ดูครับขยับมาปังโอ้โหกดลงพื้นแต่ไม่ตรงกรอบครับ
SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นเอาผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสองออกชำนาญตั้งบุปผา
ดูจังหวะ ขยับมา ไม่ได้มีใครได้ทันระวังสมภพแล้วครับโอ้โหเกือบโดนลงโทษครับเกมรับของเมืองทอง
และส่งผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดเข้าวุฒิชัยทาทอง
ว่า ในสนามในตอนนี้มีขยับเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับของเอส
ส่วนชัยนาทฮอร์นบิลครับ
ซีเมืองทอง
ตัดมาบอลคลุกคลิกไปมาเข้าทางของเวสลีย์อเล็กซ์ ยังตีเสมอไม่ได้ครับ
จาก บอลวางจากทางซ้ายครับแล้ว ทะลักมาถึงอเล็กซ์พอดีพอดีแต่งปั๊บนี่อาวายาม่าบังแล้วครับ
แทนเลย
สารพัดประโยชน์อยู่แล้วครับ
ครับ ยังงงไอ้ไข่ถึงแม่นกว่าอาบอลจังหวะนี้เป็นเป็นธีรศิลป์ได้หาดูธีรศิลป์มองหาเพื่อนแล้วดูว่าจะเล่นอย่างไรมาแล้วมาสองย้อนสั้นๆในคลีตันซิวาซ้ำอีกทีหนึ่งซ้ำอีกทีหนึ่งก็โอ้โหโดนคาน ยังยังปิดเกมนี้ไม่ได้ครับ
แล้วฝั่ง เอส ซี เมืองทองกำลังจะขยับไปดูภาพช้าก่อนนะครับธีรศิลป์ดึงรอครับ รอเพื่อนจนกระทั่งว่าเลือกใครเอ่ยครับเลือกคลีตันดูครับ ยิงขวาติดแล้วล็อกอีกทีหนึ่ง หกหลาเศษครับโอ้โหข้ามคานครับ ตัววันลบเสียหลักแล้วด้วยครับ
ครับ เหมือนจะขยับสำรองกันฝั่งละคนไปแล้วนะครับที่ทางเมืองทองก็เป็นคนที่สามแล้ว
ครับ
มาเนสกี้เปิดเปิดย้อยๆมาทางเสาสองตั้งไม่กล้าแล้วตามชาโลลิตซ้ำอีกทีนึงไม่ได้โอ้ยังไม่พ้นยังไม่พ้นโอ้ดาบสุดท้ายข้ามคานโอ้โห
โอ้โห ผลของชัยนาทแต่ตีเสมอไม่ได้โอ้โหแต่แน่บอลโดนเสาแน่ครับ จังหวะบอมมามีก้าเมอร์ซี่ขึ้นก่อนเทค กวินปัดน่าจะเป็นอู้โซสมภพน่าจะเป็นอาจจะเป็นสมภพครับ
โดนเสาด้วย
แล้วแล้วจังหวะชาร์จบอลชนเสาทั้งบอลชนเสาแล้วตัวเขาไปชนเสาด้วยครับหน้าแข้งซ้าย
ครับ ครับ
โอ้โหจังหวะถลาย
สุดท้ายเป็นเมอร์เมอร์มิก้าเมอร์ซี่ที่ขึ้นแล้ว บอลข้ามคานโอ้โห ติด อาโอยามะมาเข้าทางวุฒิชัยแล้วก็จบเกมไม่ได้ว่าเมืองทองทำได้ครับ
บุกมาเก็บสามคะแนนที่เขาพลองนะครับบุกมาชนะชนะฮอร์นบิลได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูของธีรศิลป์แดงดาครับประตูเดียวในเกมนี้นะครับก็ทำให้เมืองทองเก็บสามคะแนนได้ได้ฉีกหนีบางกอกกลาสก่อนนะครับที่ บี จี นั้นเตะคู่สองทุ่มเดี๋ยวดูถ่ายทอดสดกันต่อในคู่สองทุ่มนะครับก็ไปทำให้ช่องว่างระหว่างพวกเขากับบุรีรัมย์บีบแคบลงแล้วครับ
ครับ